แล้วก็มาต่อกันเลย EP 2มันก็จะเป็นวันที่2แล้วนะท่านผู้ชมวันที่2นั้นก็เราก็จะไปเข้าแถว7:25นะท่านผู้ชมที่จุดรวมพลเล็กแล้วก็จะไปจุดรวมพลใหญ่ตามจริงเขาเรียกจุดรวมพลข้างต้นแล้วก็เป็นจุดรวมพลใหญ่นะท่านผู้ชมก็เข้าแถวไปตามปกติแล้วก็โดนจบลุกนั่ง10ยกนะท่านผู้ชมก็ตัดมาที่กับข้าวของเราก็ตามจริงก็ขึ้นก่อนหน้าแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็ภาคบ่ายเขาก็จะซ้อมร้องเพลงพระคุณที่3แล้วก็เพลง หนึ่งเดียวคือแม่นะท่านผู้ชมแล้วก็ร้องไปตอนนี้ก็ถ่ายตอกโชว์ร้องไปได้ประมาณร้องไม่ได้หรือว่าร้องได้เขาก็ให้ร้องนะท่านผู้ชมบังคับเลยแหละแล้วก็ตั้งอกตั้งใจนะตั้งอกตั้งใจถ่ายรูปนี่แหละไม่ใช่ร้องหรอก <laughs> เพื่อนเขาก็ตั้งใจมากเลย ดูดีดูดีดูเพื่อนตั้งใจมากนะท่านผู้ชมแล้วก็ร้องไปพอได้เพราะคุณที่3นะตามจริงเราร้องได้แล้วเราหนึ่งเดียวคือแม่นั้นมัน ไม่เคยฟังนะท่านผู้ชมก็คอไปนี่เพื่อนก็จะเป็นชานุมานมีหลายโรงเรียนมารวมกัน10โรงเรียนนี่แหละนะท่านผู้ชมโอเคไปละลืมพูดไปอีกอย่างแล้วพอร้องเพลงเสร็จแล้วแล้วก็มาเข้าจุดรวมพลใหญ่แล้วก็เตรียมตัวเข้าแถวโดนว่ากล่าวตักเตือนอะไรอีกหลายๆอย่างแล้วก็เขาก็ปล่อยกลับบ้านในเวลา 17 นาฬิกานะเดี๋ยวจะมาต่อ EP 3เป็นวันที่3ละไปละบ๊ายบาย Good night ราตรีสวัสดิ์ทุกคน